สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะเดือนเมษายน 2565 กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าวันไหน วันที่เท่าไหร่ไปดูกันนะคะค่ะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางค่ะก็จะเป็นในส่วนของเด็กแรกเกิดนี่600 บาทนะคะค่ะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็จะรับตามขั้นบันไดเหมือนเดิม 60ถึง69 600 บาท 70ถึง79 700 บาท 80ถึง89 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทนะคะค่ะสำหรับคนพิการนะคะ800ถึง 1,000 บาทรับตามเกณฑ์ดังนี้นะคะผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับ 1,000 บาทค่ะอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาทและผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะค่ะรับ 800 บาทในวันที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีและอีก200 บาทก็จะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาดูวันเดือนเมษายน 2565 กลุ่มเปราะบางทั้ง3กลุ่มที่ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์ไปแล้วเงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 ปกตินะคะกลุ่มเปราะบางนะคะไม่ว่าเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการค่ะเงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนถ้าวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะก็จะโอนเข้าก่อนวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นั้นๆจะโอนในวันทำการก่อนวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นั้นๆเดือนเมษายน 2565 นะคะวันที่ 10 ตรงกับวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางค่ะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ทั้ง3กลุ่มในวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 สำหรับคนพิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชี800 บาทโอนเข้าบัญชีผู้พิการในวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 อีก200 บาทจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2565 นะคะ ก็คงจะชัดเจนนะคะ ก็คงจะชัดเจน ท่านหลายๆ ท่านก็สอบถามมาว่า เอ๊ะ เดือนเมษายน 2565 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหน ผอ.น้อยจัดให้เลยนะคะ ประชาสัมพันธ์กันล่วงหน้ามาเลย ท่านใดที่สงสัยในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ ค่ะ สามารถที่จะส่งคำถามมาอย่างคอมเมนต์ ส่งคำถามมาได้เลยนะจ๊ะ ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ สิทธิประโยชน์ต่างๆ นะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ